สวัสดีครับพบกับผมบ่าวยอดหนุ่มหนามนคนหนาน้อยคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องช่องครัวเก้ายอดมื้อนี้ผมพา ลูกไส้ละ CZ สี่ห้าเจ็ด training พี่น้อง ยิงนกตกป่า จุดเก่าจุดเดิมครับต่อจากคลิปที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือผมอยากจะมาอธิบาย มีหลายๆคนมาคอมเมนต์ ถามปสามคือหยังปสี่คือหยังเรื่องปสามนะผมได้บอกไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะปสามคือหยังผมได้บอกไปแล้ว และวิธีการขอปสามเป็นแบบใดผมได้อธิบายไปแล้วในในคลิปต้นๆแล้วก็ค่าธรรมเนียมตัวใดผมผมได้อธิบายไปแล้วนะพี่น้องเนาะต้องยื่นเอกสารยังไง มื้อนี้ มีหลายๆคนเข้าใจผิดครับพี่น้องคำว่า กาจะล่มแน่เนาะเพราะว่าผมมาถ่ายบรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่งเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้หน้าหนาว เดี๋ยวผมขออนุญาต ปิดข้อมูลส่วนตัวจังหน่อย แต่ว่าผมจะขึ้นข้างๆให้เนาะพี่น้องเนาะผมจะขึ้นข้างๆให้ ข้างไหนข้างนี้อ่ะข้างนี้ก็ได้เดี๋ยวผมจะขึ้นข้างๆให้ไอ้ตัวอย่างปอซีเนาะพี่น้องเนาะแต่ตอนนี้ผมจะขออนุญาตปิดข้อมูลส่วนตัวไปจังหน่อยคือฝั่งนี้เนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยฝั่งนี้ผมขออนุญาตปิดไว้ก่อน นี่เนาะพี่น้องเนาะประมาณนี้เอาอันนี้ก็ตึงๆ อันนี้ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมจะขึ้นข้างๆให้แต่ว่าผมก็จะปิดจังหน่อย คือ ใบปอซีนี่เนาะพี่น้องเนาะ มันจะระบุไว้เลยเนาะพี่น้องเนาะเขาไปขอขอตอนเขาไปขอเพื่อการกีฬาเพื่อ ป้องกันชีวิตและทรัพย์สินอย่างนี้ช่วงของผมป้องกันชีวิตและทรัพย์สินเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยปืนกระบอกนี่เดี๋ยวขออนุญาตเอาปืนออกก่อน ป้องกันชีวิตและทรัพย์สินผมไปขอ ในปอซีผมก็ระบุบอกว่า เพื่อป้องกันตัวหรือทรัพย์สินเนาะพี่น้องเนาะผมเฮ็ดมาสองอันเพียงผมเฮ็ดสองอัน อันนี้เป็นตัวหลักๆแต่ผมเอาไปเคลือบไว้ ตัวนี้ผมเอาไว้ ผมไปย่อลงนะพี่น้องไปย่อลงเพื่อสะดวกในการ พกผ้าบนพกผ้าอย่างนี้บนมาพกผ้าผืนนี้สะดวกในการพกผ้าใบอันนี้ที่เอา ลืมเข้าอันนี้เอาไปถิ่มไว้รถนะหรือจังไหนแล้วลืมเข้าลืมเอาใบนี้ไปนํเพื่ออยาก อ่า อย่างผมเนี่ยคนอำเภออีกอำเภอหนึ่งแต่เมียผมเป็นคนอีกอำเภอหนึ่งผมต้องเดินทางแม่นบ่ล่ะพี่น้อง ผมก็เฮ็ดจังซี่พี่น้อง เนี่ยเนี่ย ง่ายๆเนี่ยผมเจียวกับไปนี่พี่น้อง เนี่ยเนี่ย ใต้ชุดแต่งผม จบครับ แค่เนี่ย แต่ผมลืมบักใบไงนี่ไปนำเนาะพี่น้องเนาะ ผมได้ปอตีมาผม ผมที่ว่าหยังสู่ฟังแต่ก่อนก่อนก่อนที่เขาเรื่อง คำว่าป้องกันชีวิตและทรัพย์สินผมสงสัยว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจผม อันนี้ผมบ่ได้พาดพิงผู้ใดเด้อ คือผมได้ปอตีมาผมก็ไปผมไปปรึกษาแล้วล่ะปรึกษาไอ้ร้อยเวรว่าผมเสียจังใดผมเป็นคนอำเภอนี้แต่ผมได้เมียอยู่อำเภอนี้ บางที่ผมก็มานอนอยู่บ้านผม บางที่ผมก็ไปนอนอยู่บ้านเมียผมบ้านเมียผมผมเฮ็ดเป็นโกดังรองเท้าเพราะผมขายรองเท้าเนาะพี่น้องเนาะผมขายรองเท้าผมเปิดร้านขายรองเท้า ผมอยากมาลงบันทึกประจำวันไว้ที่ได้บ่เพื่อ ผมน่ะ เอาเอาปืนขึ้นรถแล้วก็เดินทางมาแล้วเดี๋ยวมานอนทางนี้กับชีวิตและทรัพย์สินผมเพื่อน ถ้าพูดกับชีวิตและทรัพย์สินผมเพื่อนทั้งบ้านผม แล้ว รถผมล่ะ ถ้าผมติดรถมาล่ะ รถเป็นทรัพย์สินของผมบ่แล้วผมขับรถ แล้วมันเป็นชีวิตของผมบ่ ที่ที่ผมอยากว่าแบบนี้คือ เจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่น บอกว่าบ่ต้องลงก็ได้ดอก แล้วมีผู้หนึ่งเฝ้าแทรกออกมาบอกว่าแม่นสิลงก็ลงก็สร้างบันทึกประจำวันน่ะ ถ้ามีแค่ปอสี่ คันผมเห็น แม่นสิอยู่แม่นสิอยู่ไสกาสร้างแต่ผมเห็น บ่มีปอสิบสองผมจับอ้าว ผมก็เลยสวน เป็นเจ้าหน้าที่ใหม่ครับ เป็นเจ้าหน้าที่ใหม่จบใหม่ใหม่กำลังห่าวๆก็บอกว่าผมก็เลยว่าอ้าว คำว่าจังสั้นเจ้าก็ต้องจับเจ้าของแล้วล่ะผมว่า เพราะตำรวจหรือทหาร บ่มีสิทธิ์ ที่ ถือปืนได้ทุกคนนะครับ บ่มีสิทธิ์ที่ถือปืนได้ทุกคนนะครับ เจ้าใส่เครื่องแบบอยู่นี่มันก็โอเคเพราะเจ้าปฏิบัติหน้าที่มันโอเค แต่บางคนน่ะผมเคยเห็นนะครับ ออกเวรแล้วถอดใส่ชุดครึ่งท่อน เอวตุง พกปืน เจ้ามีบ่ปอสิบสอง มันขอยากขนาดนะครับ คนที่ขอปอสิบสองได้คือคนที่ อ่าทำงานเสี่ยงจริงๆแบบ อ่า จำเป็นต้องใช้อาวุธจริงๆจำเป็นต้องพกพาอาวุธไป ทุกที่จริงๆเนาะพี่น้องเนาะนี่คือปอสิบสอง ขอยาก แล้วคือหมู่เฮาเจ้าข่อยนี่ฝันครับ เป็น เอียง ตำรวจจราจรตำรวจ เอียง ที่บ่ได้ ขออนุญาตเบิ่งเบ็ดจังหน่อยพี่น้อง ที่บ่ได้ แบบจำเป็นต้องใช้ปืนจริงๆอ่ะก็ขอยากนะพี่น้องเนาะขอยาก บัดนี้นี่ล่ะผมจะมาบอกเรื่องขอนี่ล่ะเรื่องปอสิบสองขออนุญาตเอาอันน้อยๆมาเนาะลมมันแห้งมันสิปลิว อ๋อเรื่องเรื่องปอสี่ บางคนก็บอกว่าปอสี่เนี่ยเป็นใบพกพา นี่คือความเข้าใจผิดนะครับใบปอสี่ปอสี่นี่ไม่ใช่ใบพกพาเนาะพี่น้องผมจะอ่านสู่ฟังรายละเอียดของมัน เอาอ่านตัวนี้ก็ได้ ใบโอ้น้อยพูด <laughs> เว้นหุงพี่น้องเว้นหุง น้อยพูดน้อยพูดอ้นใบใหญ่มามาอ่านมาอ่านดูพี่น้องฟัง ใบปอสี่นี่คือใบ อนุญาตให้มีและใช้อาวุธปืนเนาะมีและใช้อาวุธปืน นี่ก็อีกข้อหนึ่งที่ผมอยากโต้เถียงอยู่ มีและใช้อาวุธปืน ถ้าผมเอาออกจากเงื่อนปุ๊บเจ้าจับผมผมมีปอสี่ เอาออกจากเงื่อนปุ๊บ ขณะไว้ในรถเด้บ่ได้เปิดเผยเด้ ขี่รถพากลางบ้านไปเพราะผมจะไปหน้าหน้าผมหน้าผมเองผมจะไปนอนหน้า ขี่รถพากลางบ้านไป เพราะบ้านผมก็อยู่ในบ้านผมก็ต้องขี่รถผ่าน กลางบ้านไปไปหน้าผมเจ้าไปเห็นเจ้าจับ ผมก็สงสัยเฮือน สิให้ปืนมันหายแวบจากเงื่อนไปหน้าเอง ได้บ่กะบ่ได้แล้วเจ้าสิจับข่อยทำเพื่อมีและใช้ ให้ข่อยไปใส่เอียงอยู่เดินเงื่อนข่อย อยู่กลางบ้าน เดี๋ยวข่อยไปยิงอีหยังเล่นอยู่กลางบ้านนี่ผมสงสัยเหือนครับ ผมสงสัยเหือน หาไปปรุงไปซื้อมาแล้วไปปรุงไว้ซื้อยิงนกยิงหนูก็บ่ได้เอาไปสั้นไปซื้อเอาไปห้อยไปซื้อแขนประดับไปซื้อ ละ ผมจะมีไว้เพื่อหยังเนาะครับเนาะ คำว่าซื้อปืนมาก็ต้องเอาไว้แต่เออหาอยากหากินยิงนกยิงหนูได้ไปประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ให้มีและใช้ อาวุธปืน ใบอนุญาตเลขที่ตัวนั้นตัวนี้สถานที่ออก วันที่ออกวันที่หมดอายุ ชื่อผู้ได้รับอนุญาต เชื้อชาติสัญชาติภูมิลำเนาจังหวัด ชนิด ขนาดอาวุธปืน หมายเลขประจำปืน และ ชื่อ อย่างเนี้ยชื่อผู้ ชื่อผู้ทำปืนเออ เครื่องหมาย เครื่องหมายทะเบียน แล้วก็ตัดโอนมาจากไหน ได้มาโดยสั่งได้มาโดยซื้อสั่งนำเข้าหรือ โดยซื้อ หรือโอน จากใคร ที่ใดโอ้ยหรือหลายหม่อง ค่าธรรมเนียมเท่าไหร่มันก็เขียนไว้ค่าธรรมเนียมนี่ห้าร้อยอยู่แล้วพี่น้องค่าธรรมเนียมห้าร้อยตัวตัวนี้เนาะห้าร้อยพอได้หันหลังว่าผมมีการปิด แล้วข้างหลังรายละเอียด ก็มีเล็กๆน้อยๆครับพี่น้องมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆรายละเอียดอันนี้ก็คือ พื้นฐานไปก็รู้เนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละไอ้คำว่าปอตี หลายๆคนมาคอมเมนต์ผมว่าปอตีปอตีใบเป็นใบ พกผ้าบ่ มันพกผ้านี่พกผ้าบ่ได้หรอกพี่น้อง ผมบอกตรงๆมันพกผ้าบ่ได้หรอกไปเป็นบ้าไปพกปืนเหย้าเอาเต็บเอวได้หมดแล้วสิไพ่เต้ๆเต้ๆไปผ่านกลางบ้านมันก็แม่นอันนั้นเปิดเผยแล้วพี่น้องเนาะโดนแน่นอนโดนจับแน่นอนโอ้โหกล้องผมล้มพี่น้อง <laughs> ล้มมาแห้ง เดี๋ยวผมอยากว่าอธิบายแล้วก็อยาก ระบายพร้อมมาล่ะ แต่เจ้าหน้าที่ <laughs> ผู้ใดเบิ่งเบิ่งผมอยู่ อยากคอมเมนต์อยากอธิบายสู่ฟังไอ้ที่ผมระบายไปเมื่อกี้อ่ะ ก็ สามารถมาคอมเมนต์ได้เนาะครับเนาะที่ผมบอกไปมันผิดมันถูกจังใด ก็ผมเขามีความรู้บ่หลายปืนกระบอกแรกของผมพร้อมปืนกระบอกแรกในชีวิตของผมพร้อมที่ผมได้มาที่ผมมีมาเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมก็มามาบอกจำนี่ล่ะให้พี่น้องฟังอยากระบายอยากเว้า อยากแนะนำ อยากอยากบอกว่านี่มันบ่แม่นใบนั่นใบนี้เด้อประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะพอกันคลิปหน้าผมพาพี่น้องเป็นหยังสำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ